สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะข้าพเจ้าจะมาแนะนำนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นยากิโซบะนะคะ ค่ะ ตัวนี้ยากิโซบะของอีออนนะคะ แต่ใช้ในแบรนด์เนมของ Top Value นะคะ ก็คือของอีออน เนกินะคะ ก็เป็นรสของหัวหอมนะคะ แล้วก็เกลือค่ะนะคะชิโอ นะคะชิโอยากิโซบะนี่
はい。
ค่ะ เนกิโนนิโออิซิโกชิค่ะ แล้วก็มีเป็นกลิ่นของหัวหอมนะคะ แล้วก็เกลือ โอเคค่ะ เขาก็บอกว่า อย่าใส่ไปใน ไมโครเวฟไม่ได้นะคะ เราก็แค่ว่าต้มมันนะคะ ในกล่องนี้นะคะ ในแพ็คนี้นะคะ115 กรัมนะคะ ซื้อมาประมาณน่าจะประมาณ100 เยนน่าจะได้นะคะ เนี่ยคือเองนะคะ ประมาณนี้นะคะค่ะ แล้วก็ ค่ะ นี่นะคะ เพื่อ ไม่ให้เบื่อนะคะ ก็จะใส่ผักค่ะ ผักนี่นะคะ แล้วเราเดี๋ยวต้มน้ำ แล้วก็ผักนี่นะคะ เราจะใส่เป็น เนี่ยนะคะ เป็น ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็มาผสมผักทานค่ะ ค่ะ โอเคค่ะให้มาโชว์ ค่ะ ตัวนี้นะคะมี ค่ะอันนี้ไมโครเวฟค่ะ ตัวนี้นะคะ 521 แคลอรี่นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเราจะต้มน้ำแล้วก็ใส่นะคะบุตะซิโกชิเนี่ยกันเนาะ
豚の、エキスだけです。
อ๋อค่ะ ตัวนี้นะคะมีเป็น ไข่นะคะอย่างเดียวเนี่ยค่ะ วิธีแกะนะคะของเขาเขาก็จะแกะ
はい、ここに書いてあります。
นะคะ วิธีแกะของเขานะคะ เขาก็จะมีตัวแกะข้างหลังนะคะ แล้วจากนั้นนะคะ
はい、1、
อิจิบัง
ここまで開けます。
ค่ะ เนี่ยนะคะ ครึ่งหนึ่ง อันดับหนึ่งก็คือเราก็ต้องเปิดด้านฝั่งนี้
はい、2、出します。
ค่ะ อันดับสองนะคะ เอาซอสออกมา
ここにキャベツが入ってます。
อ๋อค่ะ ที่เขาบอกตามโฆษณาข้างในนะคะมี cabbage อยู่แล้วนะคะ ก็คือมี กะหล่ำปลีอยู่แล้วค่ะ แล้วเราน้ำร้อนนะคะ
はい、お湯
ค่ะ
入れて3分間。
ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ3แล้วก็คอยพักเอาไว้นะคะซังปุงกัง
3分間。
ค่ะ3 นาทีครึ่ง
はい、
ซังปุ้ง
3分間。
3 นาที
お湯3分間ね。
อ๋อ3 นาทีค่ะ ค่ะ ปิดฝาคอยค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีซอสมาให้2 ซองนะคะ สีฟ้ากับสีชมพู ค่ะ นี่ค่ะทำไม่ยากเลยค่ะ เป็นยากิโซบะ แต่เพื่อนๆต้องลองดูให้ดีๆนะคะสำหรับคนไม่ทานหมูไม่ทานเนื้อนะคะ เพราะกล่องอย่างเงี้ยของ Top Value เนี่ยเขาจะคล้ายๆกันนะคะ ต้องอ่านนะคะว่าตัวข้างหน้าเนี่ยค่ะ มันจะมีแบบว่าเป็นของเนื้อหรือหมูอะค่ะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะให้เพื่อนๆดูตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งหน้ากล่องจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ตัวนั้นนะคะจะเป็นรสเนื้อนะคะ แต่ที่เขาเขียนว่ารสเนื้อนั่นจริงๆแล้วก็คือว่าเขาใส่เป็น ไม่มีเนื้อเป็นรสนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้นะคะ นี่หน้ากล่องจะคล้ายๆกัน นะคะ เป็นยากิโซบะเหมือนกัน แต่คนละยี่ห้อ นี่ด้วยความที่ข้าพเจ้าไม่ทานเนื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็จะเขียนบิฟุโนะอุไมโนะนะคะ โคคุไมชิโอดาเกะ รสนี้นะคะ จะเป็นมีเป็นรสเนื้อนะคะ แล้วก็ตัด นะคะ ตัดเกลือออก 30% นี่อันตรงนี้นะคะ ด้วยความที่ไม่ทานเนื้อนะคะ ก็จะทานเป็นรสนี้แทนค่ะ นะคะ อันนี้ของเนี่ยค่ะ หน้ากล่องนะคะ รูปลักษณ์จะคล้ายๆกัน นะคะ แต่อันนี้เป็นรสเกลือ กลิ่นหัวหอม รสนี้เป็นรสเนื้อไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูเปรียบเทียบ นะคะ คุเรบุตะ
豚。
อ๋อโซ แต่ฮนตัวนี้ได้ไง นั่นน่ะ
本当にないです。
อ๋อ Kung Chan เขาบอกว่า แต่จริงๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นรสหมูสำหรับคนทานหมู รสนี้เป็นรสเนื้อ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคะเขาก็ไม่ได้ใส่ไปแต่ใส่กลิ่นนะคะ นี่นะคะ หน้าซองอย่างเมื่อกี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆย้อนไปดูตอนต้นคลิปนะคะ หน้ากล่องไม่เหมือนกันโกเรบุตะโกเร นะคะ อุชินะคะ ในกลิ่นหมู อันนี้กลิ่นเนื้อ ค่ะ ราคาก็ไม่ต่างกันนะคะ ประมาณ100กว่าเยนนะคะ ประมาณ100เนี่ยค่ะ นะคะ แต่คนของคนละยี่ห้อนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันค่ะ ก็คือเวลาเราแกะนะคะ แกะซองนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ต้องอ๋อเดี๋ยววิธีใช่ เนี่ยค่ะ เหมือนกันนะคะ แกะแล้วก็ใส่ครึ่งอะนะคะ แล้วก็คอย3นาทีเช่นกัน นะคะ 3นาทีนะคะ นี่ค่ะ วิธีทำค่ะ
はい。
ค่ะ
じゃあ、これを置いて、ここを取ります。
จากนั้นนะคะ เห็นไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ
で、お湯を捨ててきます。
นี่นะคะ
ちょっと待ってね。
นะคะ จากนั้นนะคะ เรานำตรงนี้นะคะ
あっち、痛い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 よ痛いよ。はい。
ค่ะ นี่ไปเททิ้งค่ะ น้ำนี่ไปเททิ้ง
はい、向こう行きます。取ります。
นี่นะคะ คือ
はい、できま、で、あとはスープを入れます。
ค่ะ ค่ะแพ็กเกจของญี่ปุ่นนะคะเขาจะมีค่อนข้างจะมี detail นะคะว่าใส่น้ำตรงนี้เปิดครึ่งหนึ่งเอาน้ำออกตรงนี้เปิดครึ่งหนึ่งคือเขาจะมี detail จากนั้นนะคะใส่ซอสซองสีฟ้า นี่นะคะ คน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  เห็นไหมคะ ไอ้กะหล่ำปีของเขาก็พองตัวค่ะ
うん。
กะหล่ำปีที่อบของเขาก็พอง นะคะคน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  หอม
うん。
これいにおい
はい。
กลิ่นหอมค่ะกลิ่นหอม
で、ふりかけ。
คุณ
入れる、好きな人は入れます。
ถ้าชอบนะคะให้
入れる？はい。
ชอบก็ใส่
じゃあ半分入れます。胡椒なんで。
ค่ะこれ大好きです
あ、じゃあ入れる？はい。
นะคะใส่ลงไปค่ะ เครื่องปรุงรสนะคะเมื่อกี้อันแรกซอง
はい。
นะคะอันแรกซอง
で、あとは、
นี่นะคะใส่
さっきの。
หอมค่ะเหมือนก็หอมนะหอมนะคะเพื่อนๆหอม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 แต่ว่าไม่ได้มีกลิ่นหมูอ่ะอีนี่โอ้ยนั่นเดสกันนะอันนี้นะคะเมื่อกี้เราไป
はい。キャベツを。
แคบเบ็ดที่เราไปใส่ไมโครเวฟทิ้งเอาไว้นะคะใส่เพื่อเพิ่มผักนะคะ
はい、やって入れてください。
นี่ค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่โอ้ยวะนี่โอ้ยนั่นเดสกันนะ
匂いは豚ですね。
อ๋อโซ่違うね
あと、あ、ネギです、ネギ。
違うกลิ่นเนี่ยคือไม่ได้กลิ่นว่าหอมหมูนะคะ
ネギ、ネギです。
กลิ่นเนี่ยมันหอมแบบหอมแบบ
ネギと塩。
หอมของ เกลือกับหัวหอมนะคะ แต่มันหอมแบบ หอมน่าจะเอาเหมือนกับไปอบ หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่หอมสดนะคะแบบ แต่หอมมากลิ่นหอมเลยค่ะไม่ได้มีกลิ่นหมูค่ะ นี่ค่ะเพิ่มผัก นะคะ นี่ วิธีการทำ ยากิโซบะนะคะสำเร็จรูปของญี่ปุ่นค่ะ
はい、できました。
ค่ะเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ หอมหอมหอม ขอตัวทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ